Tails OS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Linux ที่คล้ายๆระบบWindows OS นะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดีกว่า แล้วก็ กินพื้นที่น้อยกว่านะครับ รันบน USB แต่ว่าอาจจะประมวลช้าหน่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้มันประมวลเร็วๆหน่อย ก็อาจจะเป็นพวก SSD นะครับ นี่เราก็ไปดาวน์โหลดตัว Tails OS นะครับ มีให้เราดาวน์โหลดบนWindows แล้วก็ Mac OS ไฟล์จะอยู่ที่ประมาณกิกกว่านะครับ ซึ่งถ้าเป็นของค่ายอื่นอาจจะอยู่ที่ประมาณกับ 2-3 กิกเลย ถ้าเป็น Linux บางตัวประมาณ 3 กิกกว่าเลยนะ ตัวนี้จะเบากว่านะครับ จากนั้นเราก็ไปโหลดตัวโปรแกรม Rufus นะครับ เพื่อทำตัว boot ผ่าน USB หรือ SSD SD card นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์ประมาณ 2 ไฟล์นี้นะครับผม แล้วก็เปิดโปรแกรม Rufus ขึ้นมานะครับ โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมบางเครื่องนะครับ ใครที่เป็นระบบ UEFI หรือ GPT ก็ให้เลือกเป็น GPT นะครับ แล้วก็ลากไฟล์ OS เข้ามาวางไว้บนโปรแกรม Rufus ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองมาทำการสร้างตัวบูตบนแฟลชไดรฟ์นะครับ Tails OS เนี่ยผมไปเจอมาในต่างชาตินะครับ เห็นเขาใช้กันค่อนข้างเยอะเลย แต่แล้วก็มันมีระบบป้องกัน แล้วก็การใช้งานมันดูเสถียรดี ก็เลยเอามาแนะนำ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊ก Acer นะครับ จะกด F12 นะ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กบางรุ่นอาจจะกด Del กด F2 กด Delete นะครับ เพื่อเข้าไปยังสู่หน้าโหมด boot F12 นะครับ โอเค แล้วก็กด F12 ย้ำๆนะครับ มันก็จะขึ้นตัวแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็เลือก Run Boot Flash Drive นะครับ ซึ่งแนะนำให้เป็นแฟลชไดรฟ์คลาส 10 ขึ้นนะ ใครที่จะใช้บนรันบนแฟลชไดรฟ์นะครับ แต่ถ้าเป็น SSD อ่ะมันจะทำงานได้ไวกว่านะครับ ใครที่มีโน้ตบุ๊กรุ่นเก่า คอมเก่า เครื่องช้า Windows ช้า อาจจะใช้ Windows XP อยู่เงี้ย ก็มาลองใช้พวก Tails OS หรือว่า ตระกูลพวก Linux ดูนะครับ มันจะใช้งานได้ดีแล้วก็ลื่นไหลกว่า แล้วก็ไม่มีระบบแบบจุกจิกให้วุ่นวายอะไรมากนะครับ การ setup เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะรันตัว Tails OS นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Linux นะครับ ซึ่งใช้งานได้ตัวนี้มันจะเบากว่า แล้วก็เบากว่าของหลายๆค่ายนะครับ บางค่ายเนี่ยจะประมาณ 3-4 กิกเลย ตัวนี้แค่รันประมาณกิกหนึ่ง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเอามาไว้พิมพ์งานสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นเก่า คอมรุ่นเก่านะครับ ที่เครื่องช้าๆอยู่ ก็ใช้ตัวนี้รันผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ หน้าตาของ Tails OS ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับออก Mac OS นะครับผม โอเคสำหรับใครที่มีคอมช้าโน้ตบุ๊กเก่านะครับ อยากจะรันครับสำหรับใครที่แบบอยากจะใช้พวกคำสั่งต่างๆแบบเนี้ยนะครับผม